ครับมาดูตัววิธีการยึดแผ่น ซีแพค นะครับพอเราถอดเจ้าตัวแผ่น ซีแพค ได้แล้วนะครับตัวใต้หลังคาก็จะมีคานอยู่นะครับคานใหญ่เลยนะครับเราก็เอาตัวยึดเนี่ยนะครับมาวางแล้วก็ใช้เจ้าตัว น็อตนะครับตัวนี้ ยึดลงไปนะครับให้มันแน่นเลยนะครับระยะห่างผมก็จะให้ห่างประมาณ เมตรหนึ่งนะครับคำนวณออกมาแล้วก็ห่างอยู่เมตรหนึ่ง นะครับพอเรายึดตัวนี้ได้ก็จะง่ายหน่อยนะครับเราจะมีที่ยึดพอดีนะครับที่แบบรั้งไม่ให้มันเอียงลงไปมากนะครับประมาณนี้ ครับตอนนี้ก็อากาศดีครับ ดีมากๆครับร้อนดีมากๆกำลังยึดนะครับ ยึดใส่กับคานใช่ ยึดตัวคานนะคานเบี่ยงใช่ไหม โอเค ก็ดีหน่อยครับเราขยับไอตัว ซีแพค เอานะครับแล้วก็ใช้ซิลิโคนยึดเอานะครับเป็นตัวยึด ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นตัว ยึดรางนะครับตัวต่อรางนะครับ2ตัวนะครับก็จะเข้ากับรางข้างในพอดีนะครับเพื่อที่จะยึดอีกรางหนึ่งนะครับ ก็จะเข้ากันพอดีเลยนะครับ ประมาณนี้ หนึ่ง โคบอลเงียบไปกัน แต่ทำกินทุกวัน โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวต่อรางนะครับเราก็ยึดนะครับเอารางยาวมาต่อเข้านะครับก็จะพอดีแล้วก็ขันให้แน่นนะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะอยู่พอดีเลยนะครับ ครับด้วยตัวคานมันใหญ่นะครับเราต้องใช้สว่านนำร่องก่อนนะครับเจาะลงไปก่อนเพื่อที่จะเอา ตัวสกรูยึดนะครับมายึดอีกที นะครับ ยึดที่ตัวรูตรงนี้ที่เราเจาะอีกทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็เอาตัวแผงขึ้นมาแล้วนะครับค่อนข้างหนักนะครับ นี่คือ สมาชิกในทีม นะครับผมครูบอลอันนี้ลูกศิษย์ครับบอลกันครับ <laughs> แล้วก็อยู่ข้างล่างอีก3ครับขอยกแผงขึ้นให้นะครับ แล้วก็พอมาใส่นะครับตรงนี้ผมใส่ mid clamp แล้วก็มาใส่ end clamp ล็อกไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะยึดข้างล่างนะครับ ครับตอนนี้ก็ยกขึ้นมาได้4แผงแล้วนะครับเหลืออีก2แผงนะครับ พอขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะใช้ mid clamp นะครับในการยึดก่อน นะครับ mid clamp นะครับเอายึดไว้นิดนึงนะครับพอที่จะเวลาที่เราแผ่นถัดมาเนี่ยนะครับมาใส่มันจะได้ไม่ยุ่งยากตอน ใส่ตัว mid clamp ล็อกกับรางนะครับตัวนี้ อันนั้นก็ mid clamp นะครับยึดมาแล้ว6ตัวนะครับ end clamp ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อสายมานะครับในการกะระยะเส้นนะครับก็ดูที่แนวของเซลล์ นะครับแนวของเซลล์ที่มันแบ่งไว้นะครับก็ให้มันตรงกันก็พอนะครับประมาณนี้เลย นี่นะครับก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับดูแบบภาพรวม นะครับมีทีมงานทั้งหมด4คนครับรวมผมเป็น5นะครับข้างล่างก็จะค่อย ยื่นขึ้นมานะครับยืนบนกำแพงพอดี นะครับ จะโชคดีหน่อยตรงที่ว่าไม่มีต้นไม้ครับตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ยึดครบแล้วนะครับ6แผงนะครับ300 วัตต์มือ2นะครับตัวนี้เป็นแผ่นมือ2นะครับก็ หมดชุดยึดไปนะครับชุดยึดมาตรฐานเลยนะครับเหลือปลายไว้นะครับอาจจะ ไม่พอดีนะครับแต่ว่าก็จะเหลือนิดนึงนะครับฝั่งนั้นก็จะไปต่อตัวสายกราวลงระบบข้างล่างนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศข้างบนนะครับ หลังคาบ้านยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ ประมาณ50หลังยาวไปเลยนะครับหมู่บ้านนี้ประมาณ400กว่าหลัง นะครับอันนี้ก็ยึดเรียบร้อยครับกระเบื้อง เป็น ซีแพค นะครับชุดยึด ซีแพค นะครับ ทุกแผ่นที่เราออกนะครับเราก็จะยาแนวไปอีกนะครับตัวนี้จะพอดีเลย นะครับ ใช้ทีมงานทั้งหมด5คนนะครับ